โอ้เนี่ยครับทำงานครับเสียงดังอืดอาดอืดอาดนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ครับนี่ครับโอ้นี่ครับโอ้โห ครับระบบมันก็ดึงแรงพอสมควรนะครับเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับนี่ทำงานแล้วนี่ครับ
ในจอบอกจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ใต้ท้องรถมองจากกล้องได้เลยนะครับระบบรับเทเรนจะขึ้นสีฟ้านะครับ
ขับสองก็ได้ครับสบายๆครับเนี่ยเนี่ยลองขับสายให้ดูแล้วครับ โอ้โหนิ่งมากครับมาลายไปแล้วครับโยกไปแล้วครับ เนี่ยครับโยกจริงๆให้เห็นกันจริงๆครับ
แค่มองตาก็เข้าใจ เนิ่นนานแล้วที่มีเธอกับฉัน ผูกพันจนเหมือนเพื่อน
โอ้เนี่ยครับทำงานครับเสียงดังอืดอาดอืดอาดเลยครับนี่ครับ ตรวจจับคนหรือว่าสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับมันก็จะทำงานระบบนี้ทำงานเบรกให้นะครับจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ โอ้ระบบความปลอดภัยสูงของ Isuzu นะครับ เอามาของ อ่า มิว เอ็กซ์ นะครับเอามาใส่ในตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับทำงานนะครับนี่ระบบนะครับเบรกเองอัตโนมัตินะครับ นี่ครับกับสิ่งกีดขวางครับเรามาลองดูนะครับเครื่องจะทำงานหรือไม่นะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ครับนี่ครับโอ้นี่ครับโอ้โห นี่ครับระบบทำงานนะครับนี่ผ่านการทดสอบเป็น ร้อยร้อยครั้งนะครับ เราจะทดสอบกันหลายๆครั้งนะครับไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับนี่ครับทำงานครับนี่ครับ ทำงานนะครับ ทดสอบเป็นสิบสิบครั้งก็ทำงานนะครับ สิ่งกีดขวางนะครับจนถึงระบบจุดหยุดนิ่งนะครับตัวใหม่เทคโนโลยีใน มิว เอ็กซ์ เอามาใส่ในตัวสี่ประตูนะครับ นี่เลย The One Only นะครับ สุดยอดเทคโนโลยีของ Isuzu นะครับ ระบบนี้มีความแม่นยำสูงนะครับ ระบบ ADAS นะครับของ Isuzu นะครับตอนนี้มาอยู่ในตัวสี่ประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเทคโนโลยีสุดทันสมัยนะครับ ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ผู้ขับขี่ก็ไม่ควรประมาทนะครับบางทีก็จะมีแสงแดดหรือว่าหมอก นะครับละอองน้ำติดตรงตรง เรดาร์นะครับก็ จะทำให้ ประสิทธิภาพการทำงานของกล้องนั้นลดลงนะครับจึงไม่แนะนำให้ ทำนะครับซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยช่วยในยามฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องดูกล้องก่อนนะครับ ว่าถ้ากล้องไม่พร้อมทำงานก็ จะไม่สามารถ ใช้งานได้นะครับซึ่งเป็นการตรวจจับวัตถุจากกล้องและเรดาร์นะครับ การวัดระยะจะถึงจุดหยุดนิ่ง นะครับ นี่ครับระบบมันก็ดึงแรงพอสมควรนะครับเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับนี่ทำงานแล้วนี่ครับ โอ้โหสุดยอดครับผมทดสอบการถอยดูนะครับ ถ้ามีคน เดินผ่านข้างหลังเนี่ยมันจะหยุดให้ไหมครับมาดูนะครับ เราจะทดสอบระบบว่าเวลาเราถอยมาเนี่ยจะมีมีคนเข้ามานะครับ ในระยะเนี่ยมันจะมันจะเบรกให้หรือไม่นะครับ
นี่ก็จะเป็นภายในนะครับในในจอของรถ Isuzu V-Cross นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีมุมให้เลือก นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะครับ มีหมดเลย จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เทคโนโลยีจาก มิว เอ็กซ์ นะครับ มาใส่ใน สี่ ประตูเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้ก็ KruDoi สี่คูณสี่นะครับ มาลองขับ Isuzu สี่ประตูตัวใหม่นะครับ เอาเทคโนโลยีของ มิว เอ็กซ์ ใส่เข้ามานะครับ ตัวใหม่ล่าสุด นี่ก็จะบอกองศาบอกอะไรหมดนะครับนี่
นะครับ ขณะที่รถเคลื่อนที่นะครับ ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นวิวนะครับ ด้านหน้าใต้ท้องรถมองจากกล้องได้เลยนะครับ เมื่อความเร็วเกินก็จะจอก็จะหายไปเพื่อให้เราโฟกัสกับด้านหน้าให้มากขึ้นนะครับ
พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มาในรุ่นของสี่ประตูแล้วนะครับ ก็เบาครับ ความเร็วยิ่งสูงก็พวงมาลัยก็จะหนักขึ้นนะครับ ความเร็วต่ำก็พวงมาลัยก็เบานะครับ มีพวงมาลัยไฟฟ้าก็จะมีความแม่นยำต่อการเข้าโค้งได้ดีนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือต่างจังหวัดขับไกลๆนะครับ จะได้ไม่เมื่อยมือเมื่อยแขนกันนะครับ
เมื่อเราเข้าระบบ ซี เอส นะครับ ก็แสดงจะแสดงที่หน้าจอนะครับ ขึ้นเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อสีเขียวนะครับ การทำงานของทั้งสี่ล้อ องศาความชันของพื้นผิวนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวา แล้วก็ล้อตรงหรือไม่ตรง ระบบ Rough Terrain จะขึ้นสีฟ้านะครับ ถนนลื่นๆก็สามารถใช้ได้นะครับ Rough Terrain ช่วยเพิ่มความปลอดภัย ในสภาพถนนที่ลื่นๆนะครับ Rough Terrain สามารถใช้ร่วมกับ ซี เอส ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขับไปในทางที่ลื่นๆฝนตกสามารถใช้ได้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเอง
เสมอมา
เราผ่านอะไรมาด้วยกัน ไม่ว่ารอยยิ้มหรือคราบน้ำตา วันที่เธอนั้นมีความสุข อิซูซุสุขยิ่งกว่า ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อิซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ
จะลองขับแบบส่ายไปส่ายมานะครับ นี่ โอ้โห ขับสองนะครับ เอาอยู่ครับ มีระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ อี เอส ซี นะครับ มีทรงตัวดีเยี่ยม
ตอนนี้นะครับเราก็ จะมาทดสอบนะครับรถตัวใหม่ของ Isuzu นะครับ นี่เจอทางลื่นๆครับ The One Only ครับตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ สองพันยี่สิบหก ครับผม นี่หน้าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วันนี้เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราก็จะจับไปลุยเลยครับ มีระบบ Air Dart มีระบบตัวท็อปของ MU-X นะครับ ระบบจาก MU-X เอามาใส่ในตัว สี่ ประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทดลองดูนะครับ การทำงานของ rough terrain หรือว่า ซี เอช นะครับ มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ มาลองดูกันนะครับ ทางลื่นๆครับ สอง เอส ครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห สุดยอดมากขับสองขึ้นได้ง่ายๆครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ โอ้โห ขับสองก็ได้ครับ สบายๆครับเนี่ย ทางลื่นๆขับสองนี่ครับ นี่ครับ มันก็จะกินยางนิดนึงนะครับ ไปได้เรื่อยๆครับ นี่ครับ สองก็ได้ครับ โอ้โห สุดยอดมากครับผม ง่ายๆครับ ก็ขับสองก็ขับขึ้นได้ครับสบาย แต่ว่าอาจจะเปลืองยางนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ระบบขับสี่นะครับ ระบบขับสี่ก็ขึ้นได้ง่ายๆครับ โอ้โห ง่ายจริงครับ ง่ายจริง ยังไม่ใช้รับเลยนะครับ ขับสี่ขับสี่ขึ้นเนิบๆง่ายๆครับ ง่ายๆครับ ลุยได้สบายครับ ครับ อันนี้จะเป็นขับสี่ครับ อาจจะมีเซเล็กน้อยนะครับ เนี่ยครับ โอ้เนี่ยลองขับสายให้ดูแล้วครับ โอ้โห นิ่งมากครับ ขับแบบสายๆเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวมาลองกันให้ดูให้เห็นให้เห็นกันตาโอ้นิ่งมากครับ ครับ การทำงานของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็เลี้ยวได้แคบขึ้นนะครับ เลี้ยวได้แคบขึ้นแล้วก็ทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการเลี้ยวแม่นยำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลื่นทางโคลนก็ใช้ระบบ ซี เอช ช่วยเหลือนะครับ อ่าซึ่งยางนี่ก็เป็นยางเดิมๆนะครับ เป็นยาง อ่า M เอช ที เอช ที นะครับ ยางเดิมๆที่มาจากรถนะครับ ซึ่งก็จะลื่นลื่นมากพอสมควรนะครับแล้วก็ปล่อยไหลง่ายๆครับ ยางโอ้โหถนนลื่นมากนะครับ ลื่นมากๆนะครับนี่ครับโอ้โหไหลๆครับ เบรกครับ นี่ก็เบรกแล้วก็ไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆครับ อ่าก็ทรงตัวได้ดีครับผมนี่ครับว่าช่วงล่างนี่ของอีซูนี่ขึ้นชื่อในการยึดเกาะอยู่แล้วนะครับ ทรงตัวได้ดีนะครับนี่ครับเลยไม่ว่าเราจะลองขับสายแบบไหนนะครับ มันก็ทรงตัวได้นะครับนี่ฮะลองโยกพวงมาลัยไปแล้วครับ โยกไปแล้วครับเนี่ยครับ โยกจริง ๆ ให้เห็นกันจริง ๆ ครับ โอ้สุดยอดมากครับ โอ้โหยึดเกาะดีเยี่ยมนะครับ